สวัสดีครับ ผมชื่อนายอับดุลซาลามยูโซะตำแหน่งประชาสัมพันธ์องค์กรนักศึกษาสกรอำเภอหนองจิก ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในชั้นม.ปลายที่สกรตำบลบางตาวาครับ องค์กรนักศึกษาสกรอำเภอหนองจิก ร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ ในปีการศึกษา 2566 เช่นโครงการ To be Number One โครงการติวเอเน็ตโครงการค่ายวิทย์ และโครงการจิตอาสา โครงการเสริมสร้างสุขภาพนักศึกษาอีกมากมาย เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆเข้าร่วมโครงการและทำกิจกรรมจบการศึกษาตามหลักสูตรกศน.
ข้อมูลทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองจิก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี โดยมีนางสาวไซรอจ จะปะกียา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไม้แก่น รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองจิก เป็นผู้บริหาร นายนันทยศบุญญา ตำแหน่งครู เป็นครูที่ปรึกษา นายอับดุลเราะห์มาน ฮะยียูโซะ ตำแหน่งประธานองค์กรนักศึกษา นายอนุชิตละไม รองประธานองค์กรนักศึกษา นางสาวสะรอตุลอัสฮา เยแล ตำแหน่งเลขานุการ และนายอับดุลสาลัม ยูโซะ ตำแหน่งประชาสัมพันธ์
องค์ประกอบที่ 1 การบริหารองค์กรนักศึกษา สกร ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีการจัดทำแผนงาน โครงการ มีการประชุมคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา จัดทำแผนโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา สกร.อำเภอหนองจิก ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา สกร. สกร.อำเภอหนองจิก มีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาตามแนวทางการดำเนินงานองค์กรนักศึกษาของสำนักงานสกร. ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการประชุมวางแผน สกร.อำเภอหนองจิก มีการประชุมวางแผนการปฏิบัติงานตามโครงการต่างๆ ขององค์กรนักศึกษา มีการจัดทำวาระการประชุม และรายงานการประชุมทุกครั้งที่มีการประชุมองค์กรนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามปรัชญา วิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และพันธกิจของสถานศึกษา ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 5 สถานศึกษามีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน สกร.อำเภอหนองจิก มีการประเมินผลการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ และสรุปรายงานผลการดำเนินงานในรูปแบบเอกสารที่เป็นปัจจุบัน
องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษาสกร.ให้มีการพัฒนาการเรียนรู้ และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการ โดยจะเป็นผู้ประสานงาน ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ร่วมวางแผนการเตรียมความพร้อม และร่วมดำเนินงาน
ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ให้คำปรึกษาและแนะแนว องค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอหนองจิก ร่วมจัดกิจกรรม ให้คำปรึกษาและแนะแนวการศึกษาขั้นพื้นฐานและด้านอาชีพ
องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา สกร.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และการจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริม ความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีไทย องค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอหนองจิก มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีไทย ให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมในส่วนของการจัดสถานที่
ตัวชี้วัดที่ 3 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา ได้แก่ ร่วมประสานให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม การอบรมวินัยจราจร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข ห้องเรียนสีขาว สกร.อำเภอหนองจิก และโครงการ To be Number One ตัวชี้วัดที่ 4 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมกีฬา นันทนาการ และส่งเสริมสุขภาพ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการดูแลสุขภาวะและสุขอนามัยของนักศึกษาสกร.อำเภอหนองจิก โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โครงการสุนทรียภาพ และสร้างเสริมสุขภาวะนักศึกษา สกร.อำเภอหนองจิก
ตัวชี้วัดที่ 5 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยร่วมกันเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เรื่องลดภาวะโลกร้อน ด้วยวิธีการจัดการขยะ ตามหมู่บ้านและตลาดนัดอำเภอหนองจิก เพื่อปลูกฝังลักษณะนิสัยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมในการจัดกิจกรรมอบรมโครงการบริหารจัดการขยะ และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 6 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และความเป็นพลเมือง องค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอหนองจิก จัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และความเป็นพลเมืองที่ดี โดยร่วมจัดโครงการวิถีประชาธิปไตย นักศึกษาสกร.อำเภอหนองจิก ตัวชี้วัดที่ 7 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม สนับสนุนนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด เป็นคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุกตำบล เป็นอาสาสมัครสกร.และร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ และจัดกิจกรรมโครงการเทิดพระเกียรติ
องค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาสกร.ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมจิตอาสา การบำเพ็ญประโยชน์ เช่น จิตอาสาพัฒนามัสยิด จิตอาสาพัฒนาวัด กิจกรรมวิ่งมินิมาราธอน ใบใจนิครั้งที่ 2 อำเภอหนองจิก
ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริม หรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน องค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอหนองจิก ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริม หรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสา พัฒนามัสยิด หนึ่งสุข หนึ่งศาสนสถานเปี่ยมสุข จิตอาสาคุณธรรมต้นแบบพัฒนาวัด ชวนกันเข้าวัด ราษฎร์รัฐร่วมใจ ตัวชี้วัดที่ 3 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรในชุมชน องค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอหนองจิก เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข คอยดูแลติดตามสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ 4 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาสังคมชุมชน องค์กรนักศึกษา สกร.อำเภอหนองจิก จัดกิจกรรมโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน หลักสูตรการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน